เปิดเวทีในช่วงที่แล้วกับโจทย์เพลงลูกทุ่งสลับยุค จากผลงานการร้องและการแสดงอันยอดเยี่ยมของลำเพลินวงศกร ตัวแทนคนแรกของทีมบ้านโกโช 300 ที่เก็บ 300 คะแนนเต็มแรกให้กับทีมได้สำเร็จ และศิลปินคนต่อไปครับอย่างแสนนากาก็พร้อมอยู่แล้ว เขาจะทำได้ดีแค่ไหนพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ
กลับมาสนุกกันต่อกับเพชรคู่เพชร 300 นะครับ วันนี้เราอยู่กับทีมบ้านโกรโชว์ 300 นะครับ คนแรกก็ร้องผ่านไปแล้วนะครับ น้องลำเพลินครับ 300 คะแนน ทีมนี้ก็ยังมีสาวๆด้วยนะครับ ก็ยังมีน้องแป้งร่ำศิวนารี และก็น้องเอิ้นขวัญวรัญญา และที่จะร้องต่อไปครับ พี่แสนนากาครับ เรายังอยู่ในโจทย์เพลงลูกทุ่งสลับยุค เมื่อกี้น้องร้องเพลงของพี่แล้วถึงคิวพี่ร้องเพลงของน้องบ้าง
ครับ ครับผม
นะครับเมื่อกี้ก็บอกมาแล้วว่าจะร้องเพลงบุคคลทั่วไป ปกติเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตพี่แสนได้ร้องเพลงแนวทางอีสานบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างครับพี่บางทีถ้าไปแถวอีสานบ้านเราก็มีเพื่อนๆขอบางทีก็
ครับ
ร้องลูกทุ่งหน่อยสักเพลงหนึ่งหรือว่ามีโชว์อย่างเงี้ยครับจะมี
เอาใจแฟนเพลงหน่อย
ครับมีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับ
ครับผมและพอจะมาร้องเพลงนี้นี่
ครับ
มีใครเป็นที่ปรึกษาหรือมีใครแนะนำไหมฮะ
ได้ปรึกษาน้องลำเพลินนะครับต้นฉบับครับว่า
ครับผม
มันเสียงตรงนี้ขึ้นยังไงเสียง เอื้อนไปยังไงเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ศึกษาก็คุยกับน้องอยู่ครับ ครับ ตอนแรกก็ไม่กล้าเหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าไม่เคยประกวดเลยแล้วขึ้นเวที มันจะสั่นไหมดีเราได้ประสบการณ์พี่แสนมีประสบการณ์ก็แต่ก็ตื่นเต้นนะครับที่บอกไม่เคยขึ้นแล้วก็ มาให้กรรมการตัดสินแบบนี้แต่ว่ามันท้าทายตรงนี้แหละครับท้าทายที่ว่า เฮ้ยเราขึ้นสักครั้งหนึ่ง ให้อาจารย์กรรมการทุกท่านตัดสินแล้วก็ว่าถ้าเราไม่ดีก็คือเราต้องแพ้ รู้สึกคือชอบ มันเป็นเพลงที่ อกหักแบบคำแบบหนักๆเลยนะครับเพลงนี้นะครับเพลงของชื่อเพลงบุคคลทั่วไป คือพี่แสนทำการบ้านในเวอร์ชันดนตรีของน้องลำเพลิน มันเหมือน จำเนื้อได้แล้วทีนี้พอมาเข้าดนตรีใหม่แล้ว ช่วงฮุกช่วงดนตรีมันจะตัดไปด้วยหรือว่าเกินมาด้วยมันทำให้ soft ทำให้เพราะเข้ากับพี่แสนนากาก็เลยว่า มันติดขัดตรงเรื่องเนี่ยแหละครับเรื่อง ท่อนของแต่ละท่อนที่ร้องเพลงบางที เราพะวงกับดนตรีใหม่ด้วยแล้วก็จำเนื้อไม่ได้ก็เลยแบบสั่นๆเหมือนกันสั่นๆนิดนึงแต่ก็สู้ๆครับ ครับผมเป็นเพลงของน้องลำเพลินนะครับชื่อเพลงบุคคลทั่วไปนะครับ300คะแนนพี่แสนไม่ให้หลุดมือไปแน่นอนนะครับก็ฝากติดตามด้วยกำลังใจพี่แสนนากาด้วยนะครับ
ก่อนร้องครับน้องชายอยากจะบอกอะไรพี่ชายคนนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยให้กำลังใจพี่แสนนะครับแบบสู้ๆแล้วก็ผมคิดว่าพี่แสนเนี่ย ร้องเพลงใคร ก็เป็นตัวเองเป็นสมดนะครับ ระดับพี่แสนครับศิลปินระดับตำนานผลงานไม่พลาดแน่นอนครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ใครแนะนำเราใครบอกเราเรียกอาจารย์เลยนะ
ใช่ครับ อาจารย์ครับ
เรียกอาจารย์ไว้ก่อนเลยนะครับอาจารย์ลำเพลิน
ครับ อาจารย์ลำเพลิน
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ลำเพลินเตรียมตัวฟังเพลงนี้นะครับพร้อมไหมครับพี่แสนครับ
ครับ พร้อมครับผม
พร้อมนะครับอ่ะมาฟังเพลงนี้กันนะครับบุคคลทั่วไปเชิญครับ
เป็นแค่บุคคลทั่วไป สิไปใส่ก็ใส่หัวไปหมดเวลาแล้ว อย่าอ่อนหัวลายแฟนไม่สิเข้าใจพี่ ขอบคุณมากครับ
เราไปตรงนู้นกันดีกว่าไหมคะ พี่ อย่าเลยนะ เราไปที่อื่นกันดีกว่า
ทำไมอะ รู้จักเขาเหรอ
เออ เปล่าค่ะพี่ เขาก็แค่เป็นบุคคลทั่วไปหรือเปล่าคะ เราอย่าไปสนใจเขาเลยนะ เราไปตรงนู้นกันดีกว่านะ
เป็นแฟนเก่ายังบ่ได้ เจ้าบ่เต็มใจ ย่านเขาหู ว่าเขานั้นเคยหักกัน ให้อ้ายลืมสาวสัน เธอสุดท้ายที่เฮาสิเจอกันบ่จำเป็น กับบ่ต้องมาเสนอหน้า สิให้อ้ายอยู่ในฐานะนั้น เอ่ยปากถามน้องลา ได้ฟังคำตอบทั้งน้ำตาเมื่อเจ้าบอกว่า มีสิ่งเดียวที่พาเป็นได้ ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป สิไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้ว อย่าอ่อนหัวลายแฟนไม่สิเข้าใจผิดให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป ที่ผ่านมาคำว่าน้องฮักอายหลายตัวกันให้แข็ง ขา ทำท่าเป็นบ่หูจักยามยางพอกัน สิให้อายอยู่ในทางอย่างนั้น เอ่ยปากถามน้องลา ได้ฟังคำตอบทั้งน้ำตาเมื่อเจ้าบอกว่า มีสิ่งเดียวที่พอเป็นได้ ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป สิไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้ว อย่าอ่อนอัวลายแฟนไม่สิเข้าใจผิดให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป ที่ผ่านมาคำว่าน้องฮักอายหลายตัวกันได้แข็ง ขา โก ทำท่าเป็นบ่หูจักให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป สิไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้วอย่าอ่อนอัวลายแฟนไม่สิเข้าใจผิดให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป ที่ผ่านมาคำว่าน้องฮักอายหลายตัวกันได้แข็ง ขา ทำท่าเป็นบ่หูจักยามยางพอกัน แฟนเก่ายังบ่ให้เป็น เป็นได้แค่ บุคคลทั่ว ไป
ครับผมโอ้พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ เปิดหมวกแล้วครับพี่
มาเปิดหมวกครับพี่
โอ้ตังค์เยอะเลยนะพี่นะ
ได้หลายอยู่ครับพี่ครับ
ผมขอแจมด้วยพี่เดี๋ยวผม
ได้ครับพี่ เอาเพลงดังๆนี้เลยนะครับพี่
ได้พี่F F F sharp พี่ F sharp
F sharp นะครับ
sharp C C 7แล้วเปิดประตูไปแล้วก็สั่งซาลาเปาขนมจีบเลยพี่
10 บาทนะครับพี่ ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป สิไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้
หมดเวลาแล
ว อย่าอ้นหัวลายแฟนไม่สิเข้าใจผิดให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป
้ว No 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 หมดเวลาแล้ว บุคคลทั่วไป คนสาธารณะ โอ้ทำไมพี่ไปไกลจังฮะ
ผมไปไม่ถูกครับพี่
ลำเพลิน ผลงานของพี่ชายคนนี้ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นไงฮะ
สุดยอดมากอยู่แล้วครับพี่แสนครับ ได้เพลงไปอีกหนึ่งเพลงนะครับพี่แสนครับ
ขอบคุณครับลำเพลินครับ
น้องเอิ้นขวัญล่ะคะ
ดีมากๆดีทุกคำคือแต่ละคำที่ร้องอ่ะถ้าทุกคนเห็นนะคะหนูกับลำเพลินก็คือแบบโอ้แล้วก็โอ้แบบอย่างเงี้ยคือมันโดนทุกคำเลยแล้วเหมือนสมหวังอย่างหนึ่งได้มานั่งดูคอนเสิร์ตพี่แสน
ครับขอบคุณครับผม
รอเวลานี้มานานมากแล้วค่ะหนูกล้าพูดเลยว่า300ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับลูก
โอ้โห
ขอบคุณครับ
น้องแป้งร่ำละจ๊ะ
ค่ะหนูก็เป็นน้องใหม่นะคะเพิ่งได้มีโอกาสมาเจอพี่แสนครั้งแรกเลยค่ะก็ได้ยินแต่แบบว่าชื่อเสียงเรื่องลือว่าพี่แสนเนี่ยโหยแบบเสียงแบบทรงพลังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้ต้องแบบขอบคุณรายการเพชรคู่เพชรมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆที่ทำให้หนูแบบได้มีโอกาสมาฟังเหมือนเป็นแบบ อีกหนึ่งคอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้ค่ะแบบบุญหูมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แสนค่ะเท่มาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณนะครับผม ก่อนร้องจบครับคะแนนอยู่ที่300คะแนนครับ มาฟังทางฝั่งคณะกรรมการบ้างนะครับพี่สุครับผมโดนใจประทับใจไหมครับผู้ชายคนนี้
โอ้ต้องบอกว่าประทับใจมาก <laughs> คือ ครอบครัวสุขพิมาย เป็นความภาคภูมิใจของคนโคราชนะ ว่าจะเป็นเสกเองแล้วก็ แสนเองก็คือมันเหมือนเขาเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินจริงๆแล้ววันนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่พวกหนูสู้กันมานะ มันประสบความสำเร็จแล้วก็ พี่พูดแล้วพี่ก็จุก ดีใจนะ มันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากความประทับใจ ขอให้ ทำให้ดีที่สุดแล้วแบบเนี้ยหรอก เนาะ พี่จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ ค่ะทั้ง แสนเองแล้วก็เสกด้วยครอบครัวหนูทุกคนครับ ครับ
ขอบคุณครับพี่สุครับ ครับขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับ เรามาลุ้นคะแนนกันนะครับก่อนร้องจบครับคะแนนอยู่ที่300คะแนนครับหลังจากนั้นจะได้กี่คะแนนครับ มาลุ้นกันนะครับผลงานของพี่แสนนากาครับบทเพลงเมื่อสักครู่นี้บุคคลทั่วไปนะครับโจทย์แรกของเราลูกทุ่งสลับยุคครับคนที่สองจะคว้า300ได้หรือไม่ ขอคะแนนครับ300คะแน
ขอบคุณครับ
น
ขอบคุณครับ
โอ้โหครับพี่ยินดีด้วยนะครับทำได้แล้ว
ทำได้ครับ
โล่งไปอีกหนึ่งเปราะนะครับตอนนี้
<laughs> ครับผม
เอาละครับหนุ่มๆเขาร้องกันเรียบร้อยแล้วต่อไปคิวสาวๆกันบ้างแล้วใครก่อนดี อ่ะแป้งร่ำเชิญครับขอบคุณพี่แสนด้วยนะครับ หนุ่มๆก็ไปเตรียมเพลงที่จะร้องคู่กันต่อไปด้วยนะครับทีนี้ ลุ้นกันต่อครับ6เพลงด้วยกันนะครับถ้า5เพลงได้300คะแนนนะครับก็ถือว่าทีมชนะทันทีเลยนะครับหนุ่มๆก็ทำผลงานกันเรียบร้อยนะฮะกว่า300กันไปแล้วมาถึงคิวสาวๆกันบ้างน้องแป้งร่ำ
ค่ะ
เป็นน้องเล็กเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเป็น
อ๋อ
นักร้องหน้าใหม่ค่ะ <laughs> ใช่
ครับผม นะโอ้แล้ววันนี้มาอยู่กับพี่ๆเนี่ยนอกจากตื่นเต้นเรื่องของรายการแล้วเจอพี่ๆเนี่ยตื่นเต้น
หน้าใหม่
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าด้วยแบบเขาทำคะแนนไว้ดีมากหนูก็กลัวว่าหนูจะทำทีมแบบ
ไหม
<laughs> คะแนนลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วพี่ๆเขาแนะนำอะไรหนูบ้างแต่ละคนเขาบอกแป้งร่ำยังไงบ้างลูก
แนะนำเยอะเลยค่ะพี่เอิญขวัญก็จะบอกว่าสบายๆนะครูไม่ได้ดุอย่างที่คิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบให้หนูแบบร้องเป็นตัวเองอย่างเงี้ยค่ะใช่
จ้า อ่ะทีนี้น้องจะต้องเลือกเพลงพี่หรือในยุคพี่มาร้องหนูเลือกเพลงอะไรคะ
หนูเลือกเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอายค่ะ
อ๋อ โอ้โหอ่ะต้องถามครูสลาครับเพลงนี้ครับที่น้องแป้งร่ำเลือกมาครับ
ด้วยความเป็นแป้งร่ำที่เราเห็นบนเวทีขณะนี้กับชื่อเพลงครูว่าไม่ต้องอธิบายต่อแล้ว น่าจะลงตัวที่สุดลูก กับวันนี้นี่คือโอกาสทองลูก ที่หนูจะได้แสดงออกในอีกแบบหนึ่งที่แป้งร่ำไม่เคยทำในนามแป้งร่ำมาก่อนสาวภาคกลางจะร้องเพลงสาวอีสานบอกกล้าบอกครูครูว่าเป็นอีกวาระหนึ่งที่หนูจะได้เต็มที่กับมันลูก เชิญครับ
ครับผมนะฮะอย่างที่คุณครูบอกว่าเหมาะสมนะครับน่าติดตามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาฟังเพลงนี้จากน้องแป้งร่ำกันครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับเพชรคู่เพชร300ครับ